ทางนู้นมาสองตัวเลย
เฮ้ยแม่ซอมบี้
เฮ้ยต้องออกไปสู้กับมันเร็วเร็วจัดการมาเลยยิงเลยนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยทันใครยิงเราอะเฮ้ยใครใครยิงเราเฮ้ยมาแล้วไซเรนเฮดหัวปืน โหยโกโกวายักษ์จัดการเจ้าไซเรนเฮดหัวปืนใหญ่แล้วเย้เย้ โอ้ทันทันเล่นรถแม็คโครใหญ่เลยจะไปตักอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยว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 เฮ้ยแม่เหมือนได้ยินเสียงไซเรนเฮดอะ ทันได้ยินไหม อยู่ทางไหน ใช่หรือเปล่าเฮ้ยแม่ว่าเข้าบ้านก่อนดีกว่าเร็วหลบก่อนหลบก่อนเรายังไม่ได้เตรียมอาวุธเร็ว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  เฮ้ยทันนั่นมันไซเรนเฮดอะไรอะ
ไปเฮ็ดหัวโทรศัพท์ไงแม่
เฮ้ยหัวมันเป็นโทรศัพท์เหรอ
ใช่
อุ้ยพบเป็นเพราะทันเล่นโทรศัพท์มากไปหรือเปล่าเนี่ยไซเรนเฮดมาเร็วโทรศัพท์ไปทำหัวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มันน่ากลัวมากเลยทัน ทำไงดีไปเอาอาวุธอาวุธเร็วเร็วเร็วอาวุธเร็ว
มาแล้วนี่พร้อมมาก
โอ้โหสุดยอดมีปืนพร้อมจัดการเจ้าไซเรนเฮดหัวโทรศัพท์มือถือได้แน่นอนไปลุยเลย
พร้อม
จัดการเลยยิงเร็ว เฮ้ยเฮ้ยทันทางนู้นทางนู้นมาสองตัวเลย จัดการเร็วยิง นั่นแหละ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  เย้ เฮ้ยสำเร็จเฮ้ยใครยังชั่วเฮ้ย
เฮ้ยแม่ซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้มาหนีก่อนเร็ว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  เฮ้ยทันซอมบี้มาหลายตัวเลยทัน วิ่งหนีไม่ได้ต้องออกไปสู้กับมันเร็วเร็วจัดการมาเลยยิงเร็ว นั่นแหละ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  เย้ สำเร็จเฮ้ยใครยังชั่ว เฮ้ยเฮ้ยทันใครยิงเราอะเฮ้ยใครใครยิงเราเฮ้ยใครยิงเรานู่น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 เฮ้ยมาแล้วไซเรนเฮดหัวปืนทันเราสู้มันไม่ไหวหนีเร็วเร็วมันปืนใหญ่เราปืนเล็กเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยมันร้ายกาจมากเลยอะเฮ้ยดูลูกกระสุนของมันดิพลังแรงกล้ามากเลยอะ
นู่นโกโกวามา
อุ้ยจริงด้วยโกโกวายักษ์มาเย้ โอ้โหโกโกวายักษ์มาพร้อมปืนเลยอะ โอ้ยโกโกวายักษ์จัดการเจ้าไซเรนเฮดหัวปืนใหญ่แล้ว เย้เย้ สำเร็จ โอ้ยโกโกวายักษ์มาพร้อมปืน จัดการเจ้าไซเรนเฮดได้สำเร็จอุ้ยแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะ เป็นหัวปืนด้วยอะ่ะ โอเค ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทาทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย